ที่นี่ เอ้า ที่นี่
นักข่าวนำก่อนเลยเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวครับตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็
นี่นะครับตาม ก็เหนื่อยอยู่แล้ว
ท่านเมื่อกี้ท่านพูดว่าท่านเป็นคนให้ประกันตัว
ตรงศาลหลังจากอัยการส่งสั่งฟ้องแล้วอะค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างอะคะ
วันนี้ตำรวจส่งอัยการครับอัยการก็ฟ้องเลย
อืม
ครับแล้วก็เดี๋ยวรอศาลพิจารณาคำฟ้องนะครับว่ามันชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
อืม
ถ้าศาลรับฟ้องไว้ก็ อาจจะพิจารณาว่าจะปล่อยตัวชั่วคราว โดยไม่ต้องใช้หลักประกันหรือเปล่าหรือว่าต้องใช้หลักประกัน
อืม
นะครับก็ต้องรอที่ศาลว่าจะพิจารณาว่าจะปล่อยตัวยังไง
อืม
นะครับระหว่างมีหลักประกันกับไม่มีหลักประกันก็แค่นั้นครับ
ค่ะตอนนี้เรามีความกังวลหรือว่ามีข้อกังวลอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าพี่
ไม่มีครับเพราะว่าคดีนี้มันเป็นคดีชุมนุมโดยแท้นะครับครั้งแรกที่เราชุมนุมนะครับแล้วก็
อืม
พฤติกรรมมันก็ชัดเจนนะครับตามคลิปเราก็ชุมนุมกันตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืมถามเหมือนเดิม
โอ้จัดสิครับผมเตรียมเสื้อผ้าไว้แล้วครับ จัดแน่นอนครับแล้วก็น่าจะเป็นม็อบที่ใหญ่พอสมควรเพราะว่าเหมือนแต่ละกลุ่มก็เห็นตรงกันว่ามันปล่อยให้บ้านเมืองไปอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วครับ
เรามีข้อกังวลหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เรื่องโควิดมันก็เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมพี่แล้วก็ผู้ชุมนุมกลุ่มผู้ชุมนุมอ่ะจะมาได้หรือว่ายังไง
ผมคิดว่าการทำให้การชุมนุมเป็นไปด้วยความปลอดภัยเราทำได้เองนะครับเราเว้นระยะห่างเรามีแมสมีแอลกอฮอล์นะครับบางส่วนที่มารถก็มี หน้ากากมีก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาครับที่สำคัญคือมันเป็นพื้นที่โล่งแจ้งนะครับซึ่ง
อืม
การติดต่อของเชื้อเนี่ยน้อยมากต่ำกว่าห้องที่เป็นห้องแอร์นะครับแล้วก็สำคัญกว่านั้นก็คือมันจะต้องออกมาเพื่อหยุดนะครับการทำงานของรัฐบาลที่มันจะนำพวกเราไปสู่ความตายทุกคนคือนอนอยู่บ้านก็นอนรอความตายครับ
อืม ก็ยังยืนยันข้อเรียกร้องเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่ายังไงบ้าง
แน่นอนครับข้อเรียกร้องยังเหมือนเดิม
มีเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า
ยังไม่มีครับก็แค่เรียกร้องเขาชัดเจนอยู่แล้วนะครับที่เราเผยแพร่ไปแล้วก็เราไม่มีความรุนแรงแน่นอนครับ
อืม อืมโอเคอันนี้เรามีข้อกำหนดหรือว่าข้อห้ามของทางศาลใน ข้อหาอื่นๆหรือเปล่าพี่
ไม่มีครับ
อืมเขาก็ยังยืนยันชุมนุมได้
ชุมนุมได้อยู่แล้วครับคือถ้าไม่ไปก็บ้าแล้วอยู่กันบ้านเมืองอย่างนี้ครับ
โอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ
เอาอะไร